อันพระคุณบิดามารดา ตัวลูกขอน้อมระลึกคุณ ท่านมีเมตตาการุณอุปการะคุณต่อบุตรธิดา พระคุณท่านล้นฟ้ายิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ลูกขอบูชาเป็นอาจิน ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยรักษา อันบิดามารดาของลูกเอ่ย ค่ะขอให้คุณพ่อคุณแม่อวยพรวันเกิดให้กับพี่กันนะคะ
จริงอวยพรตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเที่ยงคืน ไม่หลับไม่นอนคุณแม่
ห่วงลูกชาย ก็ในวันครบ 33 นะ
ครับ
33นะก็ขอให้กันของแม่ เป็นเด็กดีคิดดีทำดี นะไม่ดื้อ นะ กันหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนา นะแม่ได้รักกันตลอดนะห่วงเรื่องสุขภาพ นะดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ ให้โชคดีลูกมีงานมีเงินปัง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 นะ
เชื่อว่า ในความลึกๆผมเลี้ยงลูกชายคนนี้ ผมการันตีได้เลยว่าในเนื้อแท้เขาเป็นคนดีจริงๆนะครับคือด้วยที่จิตใจของเขาลึกๆครับจริงๆครับ นะฮะ บางท่านอาจจะไม่ได้เข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่เขาพูดออกไป นะฮะ ซึ่งพูดเล่นบ้างพูดจริงบ้างอาจจะทำให้คนบางคนเจ็บช้ำน้ำใจบ้างอะไรเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะรู้สึกทนไม่ไหวบางคนก็ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่นับแต่วันนี้เป็นต้นไปเชื่อว่าทุกคนจะรักเขาแล้วก็มีคนที่รักเพิ่มขึ้นนะถ้าน้ำกันคิดแล้วก็นำเอาคำพูดต่างๆที่คนได้ให้พรในวันนี้นำมาใช้ปฏิบัติคืออย่างที่คุณแม่บอกคือ คิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี3คำนี้เก็บไว้นะฮะตลอดไปนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ครบ33 ปีก็อยากจะให้ลูกชายคนนี้นะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง นะเป็นที่รักของ ผู้คนมากมายมีงานดีๆมีผลงานดีๆนะครับมานำเสนอให้กับ พวกเรารวมทั้งคนไทยทั้งประเทศตลอดไปขอให้มีความสุขความเจริญมากๆเลยครับ